สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน Have Fun Learning ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการเรียนรู้ในการใช้คำนำหน้าคำนามอย่างพวก a an the นะคะ หลักการใช้ a an the หรือ Article a an the นั้นดูเหมือนเป็นเรื่องที่จะง่ายๆ แต่ว่ากลับจะเป็นปัญหาของพวกเราหลายๆคน เพราะภาษาไทยของเราไม่ได้มีคำนำหน้าคำนามค่ะ เช่น คงไม่มีใครบอกว่าวันนี้เราต้องให้อาหารอะแมวหรอกนะคะ ก่อนที่เราจะได้รู้จักกับคำนำหน้าคำนามนั้น เราจำเป็นต้องรู้จักคำนามก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งคำนามน่ะก็คือคำที่ใช้เรียกคน หรืออาจจะหมายถึงชื่อคนนั้นๆ อาชีพ สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ค่ะ เมื่อรู้จักคำนามแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้รู้จักพวก articles กันสักทีนะคะ พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ คำนำหน้าคำนามแบ่งได้สองประเภท ได้แก่ คำนำหน้าคำนามแบบไม่ชี้เฉพาะ indefinite article และคำนำหน้าคำนามแบบชี้เฉพาะ หรือ definite article ซึ่งเราจะพูดถึงส่วนแรกกันก่อนนะคะ คำนำหน้าคำนามแบบไม่ชี้เฉพาะ หรือ indefinite article ได้แก่ a และ an นี่เองค่ะ การใช้ a และ an ทั้งคู่นะคะ จะใช้คล้ายๆกันก็คือ ใช้นำหน้าคำนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์ มีอันเดียว คนเดียว หรือสิ่งเดียว และกล่าวถึงครั้งแรก ต่างกันที่ a จะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แต่ว่า an เนี่ยนะคะ จะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ ซึ่งมีทั้งหมดห้าสระก็คือ a e i o u หรือนำหน้าคำนามที่อ่านออกเสียงเป็นสระนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้ a ทั่วๆไปนะคะ ก็จะเป็นคำนามที่นำหน้าด้วยพยัญชนะ เช่น a bird นกตัวหนึ่ง a book หนังสือเล่มหนึ่ง และ a girl เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ a นำหน้าคำนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์ ที่ขึ้นต้นด้วยสระแต่ออกเสียงเป็นเสียงพยัญชนะด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น a uniform เครื่องแบบชุดหนึ่ง หรือ a university มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง สังเกตตรงนี้นะคะ ตัวอักษร U ในที่นี้น่ะจะไม่ได้ออกเสียง U แต่จะออกเป็นเสียงเป็น U ค่ะ ซึ่งจะออกเสียงเป็นเสียงพยัญชนะ ดังนั้นเราต้องใช้คำนำหน้าคำนามเป็น a ไม่ใช่ an นะคะ ส่วนการใช้ an นั้นจะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ อย่างเช่น an ice cream ไอศกรีมหนึ่งแท่ง หรือ an umbrella ร่มคันหนึ่ง นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ an นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แต่ออกเสียงเป็นสระ เช่น an hour ชั่วโมงหนึ่ง หรือ an honest girl เด็กหญิงผู้ซื่อสัตย์หนึ่งคน ซึ่งตัว h ในที่นี้นะคะ จะไม่ได้ออกเสียงฮะ แต่จะออกเสียงเป็นอะค่ะ ซึ่งเป็นเสียงสระ ดังนั้นเราก็จะนำหน้าด้วย an นั่นเองค่ะ และเราก็มาถึงประเภทที่สองแล้วนะคะ ซึ่งคือคำนำหน้าคำนามแบบชี้เฉพาะหรือ definite article คือคำนำหน้าคำนามที่เจาะจงคำนามนั้นๆว่าคือสิ่งไหน โดยนำหน้าได้ทั้งคำนามเอกพจน์และพหูพจน์ ทั้งที่นับได้และนับไม่ได้ คำนำหน้าคำนามประเภทนี้นะคะ จะเรียกว่า the ก็คือ T H E แต่ถ้านำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระหรือเสียงสระ เราจะเปลี่ยนการออกเสียงให้เป็น the แทนนะคะ ซึ่ง the นั้นจะใช้ในกรณีดังต่อไปนี้ การใช้ the ให้ใช้คำนำหน้าคำนามนี้ โดยที่ไปใช้เป็นที่รู้ดีกันว่าอันไหนเป็นอันไหนก็คือเจาะจงไปที่นั้นๆค่ะ เช่น The sun ดวงอาทิตย์ The moon ดวงจันทร์ The earth โลก หรือ Great Wall of China ที่เป็นกำแพงเมืองจีน มีแห่งเดียวในโลก ถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่า The Great Wall of China ดังนั้นสรุปได้ว่า The จะมักนำหน้าคำนามที่รู้กันดีว่าเป็นสิ่งใดรู้กันดีทั่วๆไปและสังเกตได้ว่ามันมีเพียงสิ่งเดียวในโลกค่ะ The ยังใช้ได้กับคำนำหน้าคำนามที่นับได้ที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์ซึ่งเป็นการชี้เฉพาะเจาะจงไปว่าคนไหนอันไหนสิ่งไหน เช่น May I close the window ฉันขอปิดหน้าต่างได้ไหม ซึ่งผู้พูดและผู้ฟังไม่จำเป็นต้องบอกว่าเป็นบานไหนค่ะ เพราะทั้งสองจะเข้าใจอยู่แล้ว และ The cat is mine แปลว่าแมวตัวนั้นเป็นของฉัน ดังนั้นเราจะใช้ the เพื่อชี้เฉพาะว่าเป็นแมวตัวไหนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ the ในการบอกลำดับ นำหน้าชื่อครอบครัวและใช้ the กับอนุประโยคที่ใช้ only ได้อีกด้วยค่ะ เช่น the first แล้วก็ตามด้วยคำนามอะไรสักอย่างเพื่อบ่งบอกว่าสิ่งนั้นเป็นลำดับแรก The Smith ที่แปลว่าครอบครัวตระกูลสมิธ และ You are the only person he will listen to เธอเป็นเพียงคนเดียวที่เขาจะยอมรับฟัง แต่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 ระวังนะคะ The ยังมีข้อห้ามใช้อยู่ค่ะ ซึ่งจะถูกห้ามใช้ในกรณีต่างๆ ดังต่อไปนี้ ตัวอย่างเช่น ห้ามใช้ the กับชื่อภาษา อย่าง Do you speak English? คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม เราก็จะใช้คำว่า English ไปเลยค่ะ ไม่ต้องมี the นำหน้า ไม่ใช้ the นำหน้าชื่อมื้ออาหารอย่างเช่น Breakfast is my favorite meal. มื้อเช้าเป็นมื้อโปรดของฉัน ห้ามใช้ the กับคำนามนับไม่ได้ เช่น Milk is an excellent source of many vitamins, vitamins and minerals. นมเป็นแหล่งวิตามินและแร่ธาตุที่ดีเยี่ยม ซึ่งนมนี่จะเป็นคำนามนับไม่ได้ และห้ามใช้ the กับชื่อคนประมาณนี้ค่ะ แล้ววันนี้ทาง Have Fun Learning ก็มีแบบฝึกหัดจากเว็บ English Breaking ประมาณ ห้า ข้อมาให้ทุกคนได้ลองหัดทำไปพร้อมกันด้วยนะคะ ลิงก์ของเว็บไซต์แบบฝึกหัดที่นำมาประกอบคลิปนี้จะอยู่ใต้คลิปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มทำกันเลย อ่าอันนี้เป็นข้อแรกนะคะ We are looking for that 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 place to that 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 night ตรงนี้เราควรจะเติมอะไรลงไปดีคะ ตรงนี้นะคะ place เนี่ยไม่ได้ชี้เฉพาะและมันอ่านออกเสียง เป็นเสียงพยัญชนะ ดังนั้นก็จะใช้ a นำหน้านะคะ อ่าเราได้แล้วตัวหนึ่งก็คือ a นำหน้า ต่อไปเราก็จะดูว่าอะไรควรจะนำหน้า night กันนะคะ night เนี่ย เราลองมองนะคะว่าถ้าเราแบบหาแปลทั้งประโยคนี้ก็จะเป็นเราหาที่ที่จะอยู่พักอาศัยในคืนนี้ก็คือเราเจาะจงว่าเป็นคืนนี้ค่ะ เราได้แล้ว a place และพอเราเจาะจงว่าเป็นคืนนี้คำนำหน้า night ก็จะต้องเป็นอะไรคะ เป็น the นั่นเองค่ะ แสดงว่าข้อหนึ่งเนี่ยก็จะตอบ A ตอบ A เนี่ยนะคะว่าหรือตอบ B นะคะว่าเป็น a แล้วก็ the ค่ะ และต่อไปนะคะข้อสอง Please turn off that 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 light when you leave that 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 room ตรงนี้เราจะใช้คำว่าอะไรดีคะ อันเนี้ยถ้าแปลทั้งประโยคนะคะ จะเหมือนเป็นการแบบขอร้องค่ะว่าให้แบบช่วยปิดไฟให้หน่อย ถ้าคุณออกจากห้องแล้วประมาณนี้ค่ะ อ่าดูนะคะมันเหมือนการชี้เฉพาะไหมคะว่าไฟดวงไหนไฟยังไงหรือว่าห้องไหน คนคนนั้นก็ต้องอยู่ในห้องที่แบบเราชี้เฉพาะเจาะจงอย่างเช่นคะว่าเราจะรู้ว่าเป็นห้องไหนแล้วก็เราก็ต้องชี้เฉพาะเจาะจงอยู่แล้วว่าเออไฟดวงนั้นนะอยู่ในห้องนี้นะ ดังนั้นนะคะ ข้อสองเนี่ยก็จะตอบว่าเป็น the light แล้วก็ the room ค่ะ โดยการเป็นชี้เฉพาะ ดังนั้นเราก็จะตอบ A กันนะคะ ต่อไปข้อสาม We are looking for people with that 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 experience ข้อนี้เราควรจะตอบว่าอะไรดีคะ Experience เนี่ยก็คือแปลว่าประสบการณ์นะคะ ถ้าแปลทั้งประโยคก็จะเป็นพวกเราเนี่ยกำลังมองหาคนที่มีประสบการณ์อยู่เนี่ยอาจจะใช้เป็นการทำงานหรือว่าสมัครเรียนหรือศึกษาต่ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้ว experience เนี่ยประสบการณ์เนี่ยนับได้ไหมคะอ่ามันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะแสดงว่าข้อนี้ถึงจะออกเสียงเป็นเสียงพยัญชนะสระหรือว่าแบบเจาะจงยังไงก็ตามมันเนี่ยมันนับเป็นนามนับไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราอ่ะไม่ต้องใส่อะไรไปเลยค่ะก็เป็น with experience ไปเลยแล้วก็ตอบข้อ D นั่นเองค่ะก็คือไม่ต้องใส่อะไรลงไปเลย ต่อไปข้อสี่นะคะ Will you pass me the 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 salt please? แปลทั้งประโยคก็จะเป็น คุณช่วยหยิบเกลือให้หน่อยได้หรือเปล่า อ่า แล้วเกลือเนี่ยมันเจาะจงไหมล่ะคะตรงนี้ คนพูดเนี่ยต้องการให้ผู้ฟังเนี่ยหยิบเกลือให้เขาหน่อย แสดงว่าเกลือที่เขาต้องการเนี่ยมันก็ชี้เฉพาะเจาะจงอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแบบต้องเป็นเกลืออันไหนที่เขาต้องการจริงๆ ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็น ถ้าชี้เฉพาะเจาะจงก็จะเป็น The นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็ตอบ B ค่ะ และต่อไปข้อห้านะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้ว Can you show me the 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 way to the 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 station? ข้อนี้นะคะตอบอะไรคะ ถ้าแปลทั้งประโยคเนี่ยก็จะเป็น คุณสามารถช่วยบอกทางหรือว่าแสดงให้ฉันรู้ได้ไหมว่าทางไหนเนี่ยที่จะไปสถสถานีได้ เป็นยังไงคะข้อนี้ ชี้เฉพาะไหมคะชี้เฉพาะไหมหรือว่าใช้ a หรือ an อ่า ถึงมันจะเป็นพยัญชนะ ออกเสียงเป็นพยัญชนะ แต่ว่าเขาต้องการให้เราอ่ะช่วยนำทางก็คือทางที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยค่ะที่จะไปสถานีที่เฉพาะเจาะจง ว่าเขาต้องไปที่สถานีไหนได้ แสดงว่าข้อนี้ก็จะเป็น the way to the station นะคะ และข้อนี้ก็จะตอบเป็น the กับ the ทั้งคู่ค่ะ ดังนั้นก็ตอบ A นี่นะคะ คราวนี้เราก็ทำแบบฝึกหัดครบทุกข้อแล้ว จะเห็นได้ว่าเรื่องของ article หรือการใช้ a and the นั้นไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ค่ะ แต่ความจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยต้องอาศัยการฝึกฝนบ่อยๆมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นฝึกอ่านหรือทำแบบฝึกหัด ยิ่งเราฝึกมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งใช้ภาษาอังกฤษได้เก่งมากขึ้นเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ